สวัสดีครับท่าน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ มาอยู่กับนะครับ เหรียญหลวงปู่ฮวดนะครับ กัณฑโวนะครับ พระเกจินักพัฒนานะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงปู่ฮวดนะครับ กันทโวนะครับ วัดหัวถนนใต้อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ท่านเป็นพระเถระของชาวบ้านนะครับ เป็นพระเกจินักพัฒนา และยังเป็นพระเถระที่ทรงวิทยาคุณนะครับ เพราะ ท่านเองนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหา หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อคล้ายครับวัดพนมรอก และคณาจารย์ ผู้เรืองวิทยาอาคม อีกหลายท่านนะครับ หลวงปู่ฮวดกันทโว มีนามเดิมว่าฮวดพงทอง เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2447 ตรงกับวันแรม 7 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรง ที่บ้านดอนหวาย อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี เนื่องจากนะครับครอบครัวของท่านนะย้ายมาประกอบอาชีพ วัดหัวถนนใต้นะครับ ท่านจึงได้ติดตามครอบครัวมาด้วยนะครับ อยู่ที่ตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อครบอายุ 20 ปี พ.ศ. 2466 ท่านได้เข้าอุปสมบทณ พัทธสีมาวัดพนมรอกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ มีหลวงพ่อคล้ายเป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งต่อมา หลวงพ่อคล้ายได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระนิพันธ์ธรรมาจารย์ ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอท่าตะโก เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านได้จำพรรษาอยู่กับหลวงพ่อคล้าย เพื่อปฏิบัติรับใช้นะครับ พร้อมทั้งศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม หลังจากนั้นได้ศึก ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหัวถนนใต้นะครับ งานพัฒนา สร้างคุณูปการประโยชน์แก่ประชาชนของท่านมีมากหลายนะครับ พ.ศ. 2502 สร้างโรงเรียนประชาบาล นิยุตประชาสรรค์ หรือโรงเรียนชุมชนวัดหัวถนนใต้ แบบครึ่งตึกครึ่งไม้ พ.ศ. 2505 สร้างถนนเข้าหมู่บ้าน พ.ศ. 2507 สร้างเขื่อนกั้นน้ำที่ลำห้วยให้ชาวนาใช้น้ำได้สะดวก พ.ศ. 2511 สร้างศาลาการประเรียนพื้นไม้ หลังคากระเบื้อง พ.ศ. 2525 สร้างศาลาการประเรียนอาคารคอนกรีตทั้งหลัง ฉลองอายุครบ 200 ปีของกรุงรัตนโกสินทร์ พ.ศ. 2525 สร้างหอระฆังสองหอ หน้าศาลาการประเรียน พ.ศ. 2529 เป็นประธานในการสร้างศาลาวัดเขาล้อ พ.ศ. 2531 จัดวางระบบน้ำประปาจากอำเภอท่าตะโกมาใช้ที่วัด พ.ศ. 2533 สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมจำนวนสองหลังนะครับ ด้วยคุณูปการต่างๆ เหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันว่าหลวงพ่อฮวดเป็นนักพัฒนา มองเห็นความสำคัญของการศึกษา และหลวงพ่อท่านยังได้กล่าวว่าควรจะสร้างคนก่อนที่จะสร้างวัตถุ หลวงพ่อได้เริ่มสร้างโรงเรียนขึ้นก่อน แล้วจึงเริ่มพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐาน พัฒนาวัดใกล้เคียง และสร้างโรงพยาบาลเมื่อ พ.ศ. 2534 นอกจากนี้ยังได้ก่อตั้งมูลนิธิพระครูนิยุติธรรมประวิตร มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ดอกผลที่ได้มาเป็นค่าใช้จ่ายในวัด เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ สำนักงานตั้งอยู่ที่วัดหัวถนนใต้ ก่อตั้งมูลนิธิหลวงปู่ฮวด เพื่อใช้ดอกใช้ผลมาเป็นค่าน้ำค่าไฟ โรงพยาบาลท่าตะโก สำนักงานตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลท่าตะโก หลวงพ่อฮวดได้เริ่มศึกษาเล่าเรียนวิทยาคมครั้งแรกจากหลวงพ่อคล้าย ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อคล้ายเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเดิม สร้างเหรียญทวิภาคีร่วมกัน เมื่อคราวหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายช่วยสร้างอุโบสถวัดพนมรอกเมื่อปี พ.ศ. 2483 นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปศึกษาวิทยาอาคม จากหลวง พ่อสุขวัดสาโบสถ์ ตำบลดอนคำ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ และยังได้รับตำราใบลาน จากหลวงพ่อเฒ่าแห่งวัดหนองโพ ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อโดม โดยได้รับคำชี้แนะจากหลวงพ่อเดิม เล่ากันว่าหลวงพ่อเดิมได้รับกิจนิมนต์ไปที่ใด มักจะชวนหลวงปู่ฮวด ร่วมเดินทางติดตามไปด้วยเสมอ จึงนับได้ว่าหลวงพ่อฮวด เป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันกับหลวงพ่อเดิม และยังได้ขอศึกษาวิทยาอาคม กับหลวงพ่อเดิมอีกด้วย เพียงแต่มีพรรษาอ่อนกว่าเท่านั้นเอง นะครับ หลวงพ่อฮวดศึกษาวิทยาอาคมเพิ่มเติมจากหลวงพ่อเดิม ซึ่งมีความใกล้ชิดกับหลวงพ่อเดิม เนื่องจากหลวงพ่อเดิมได้มาช่วยพัฒนาวัดในเขตอำเภอท่าตะโก หลายวัดเช่น การพัฒนา วัดทำนบ วัดหนองไผ่ วัดเขาล้อ วัดดอนคา วัดโคกมะขวิด วัดพนมรอก วัดหนองหลวง วัดหัวถนนเหนือ เหตุที่หลวงพ่อเดิมได้มาช่วยพัฒนาวัดในเขตอำเภอท่าตะโกมาก เนื่องจากบ้านหนองโพ หัวหวายเป็นเขตติดต่อ บ้าน หนองหลวง กับหัวถนน หลวงพ่อฮวด เป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ผู้สืบทอดสายพุทธคุณ พุทธอาคมมาจากหลวงพ่อเดิม เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว หลังจากนั้นหลวงพ่อฮวดได้เล่าเรียนวิชาอาคม กับพระเกจิตามความชำนาญของแต่ละท่านอาทิ หลวงพ่อพุธ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง หลวงพ่อนอ วัดกลางท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อฮวดนะครับ ได้มรณภาพเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2535 เวลา 8:47 น.วัดหัวถนนใต้ สิริอายุ 88 พรรษา สิริอายุ 88 นะครับ พรรษา 68 คณะกรรมการวัดได้บรรจุศพหลวงพ่อฮวดไว้ในโลงแก้ว ปรากฏว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์ ด้วยศพหลวงพ่อไม่เน่าเปื่อย ทั้งที่เป็นโลงแก้วธรรมดา ไม่ได้เป็นสุญญากาศแต่อย่างใด ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทุกปี วัดหัวถนนใต้จะเปิดโลงเพื่อเปลี่ยนผ้าสบงจีวร หลวงพ่อฮวดเพื่อเป็นสิริมงคล ปัจจุบันศพตั้งไว้ บน จตุรมุขวิหาร วัดหัวถนนใต้ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ชาวบ้านจึงตั้งสมญานามให้กับท่านว่า พระของชาวบ้าน สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาดูเหรียญนะครับ รุ่น สร้างโรงพยาบาลท่าตะโกนะครับ เป็น เหรียญเนื้อเงิน นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างขึ้นเพื่อหาปัจจัยสมทบทุน สร้างอาคารผู้ป่วย 30 เตียงนะครับ งบประมาณ 30 ล้านบาท และเหรียญรุ่นนี้ยังเป็นวัตถุมงคล เกือบจะเป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อที่ผ่านการปลุกเสกอย่างพิถีพิถันนะฮะรุ่นนี้ ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ มีหูในตัวด้านหน้า เป็นรูปหลวงพ่อฮวดนั่งสมาธิเต็มองค์ ใต้หลวงพ่อเขียนคำว่าอายุ 88 พรรษา 68 ขอบเหรียญเขียนว่า พระครูนิยุตธรรมประวิตร หลวงปู่ฮวด ขอบด้านบนมีอักขระขอบเขียน ว่า นะมะพะทะมะอะอุ มีการต่อโค้ดไว้ด้วย นะครับ เป็นการต่อโค้ดนะครับรูป ตาของสาธารณสุขนะครับ หรือว่าโรงพยาบาลนั่นเอง นี่นะครับจะเป็นรูปต่อโค้ดเหมือนรูป ตาของโรงพยาบาล สำหรับด้านหลังนะครับเป็นยันสี่เหลี่ยมนะครับประกอบด้วยคาถาพระเจ้า16พระองค์ มียันรูปองค์พระ ทั้ง4นะครับ4ด้านนะฮะส่วนตรงกลางเป็นยันคาถาพระเจ้า5พระองค์ ขอบเหรียญซ้าย ขวาเขียนว่า สัพเพชนาพระหูชนา สัพเพทิสาปายันติขอบด้านล่าง เขียนว่าวัดหัวถนนใต้พ.ศ. 2534 นะครับ ส่องไม่เห็น ถือว่ามีความเก่าแก่นะครับ อายุของพระนั้นก็ 20 กว่าปีนะครับ 30 นะเกือบ30 ปีอะ เป็นเนื้อเงินนะครับ ค่อนข้างนะครับ หายากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขออาราธนานะครับคุณของ พระรัตนตรัยนะครับ ปกปักรักษา ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอพระเดชพระคุณ หลวงปู่ฮวดปกปักรักษานะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ